นี่พาท่านผู้ชมมาดูมะละกอฮอลแลนด์ครับก่อนที่จะเก็บนะครับตอนนี้สุกแล้วครับผมมะละกอที่ผมถ่ายให้ดูครับมาแล้วครับมาลุ้นกันนะครับ ก่อนที่ จะถึงวันที่หนึ่งครับ นี่มะละกอฮอลแลนด์นะครับ มาดูตูดครับ นี่กี่เหลี่ยมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกแฉกนะครับท่านผู้ชม มีหกแฉกนะดูดีๆนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมะละกอหนึ่งลูกครับ ดูครับสุกแล้วครับผมพร้อมทานนะครับ เนี่ยก็จะมีลูกอย่างอื่นนะ มันมะละกอฮอลแลนด์ตอนนี้นะมีหลายหลายทรงเนาะมีทั้งแบบเหลี่ยมตูเหลี่ยมนี้ มีทั้งแหลมแบบนี้นะครับนี่ทรงอันนี้ก็มีครับ นี่อันนี้ก็ทรงที่สวยนะอันนี้ก็ทรงอ้วนๆนะครับผมคือมันมีหลายทรง หลายรูปแบบมากครับผมนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ทรงเกือบ ตูดเกือบจะแฉกนะครับ แต่ไม่แฉกนะครับ แต่ตอนนี้เด่นสุดครับผม มีแฉกนะครับผมอ่ะ ใครมองเห็นเลขอะไรก็จัดมาครับผม อ่ะเห็นเลขอะไรก็บอกด้วยครับ มางวดนี้ครับรับทรัพย์เต็มๆครับผม นี่กับมะละกอ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับผม
มีน้องจับเข้ามา